รอต่อจากนี้จะมีอะไร ห้าวันผ่านไปไวเหมือนโกหก ไข่เริ่มแตกออก กลายเป็นเจ้าหนอนตวมเตี้ยมหลายตัว กระดึบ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  ใบไม้มากมาย ให้เจ้าหนอนได้มัม อ้ำอ้ำอ้ำกินไม่หยุด กินจนตัวอ้วน เริ่มเดินไม่ไหว คงใกล้เวลาที่เจ้าหนอนต้องนอนพักผ่อน สร้างใยห่อตัว นอนนิ่งๆ รอวันเพื่อจะออกมา ใครเห็นต้องเรียกว่าพวกเราคือ พวกเราคือ เจ้าดักแด้ สิบวันฉันรอคอย เปลือกหุ้มเริ่มแตก ปีกแสนสวยเริ่มโผล่ จากนั้นเจ้าผีเสื้อก็ออกมาบิน ดมดอม ชมดอกไม้ อย่างมีความสุข
อ่าจบลงไปแล้วนะครับสำหรับชุดที่หนึ่งนะครับ นิทานผีเสื้อแสนสวยนะครับนี่โอ้โหนักแสดงเยอะมากเลยนะครับ เด็กๆแต่งตัวมาแบบ
น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยนะครับ บางคนครูแก้วจำไม่ได้ว่าใคร
มีทั้งหนอนและมีทั้งผีเสื้อเลย
อ่านะครับนอกเหนือจากการแสดงนิทานแล้ว ก็จะกลายเป็น
เต้นประกอบเพลงค่ะ
เต้นนะครับ เต้นประกอบเพลงเพลงอะไรครับ
หนอนผีเสื้อค่ะ
นอนผีเสื้อเอ๊ะโอ้โหผีเสื้อแสนสวยขึ้นมาบนเวทีแล้วอืมเป็นยังไงเนาะเพลงเพลงนอนผีเสื้อนี่เนาะใช่ของหนูมิเตอร์ไหมครับเนี่ย
ไม่น่าจะใช่นะคะ
<laughs> อ่า ก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับ การเคลื่อนไหวผ่านเพลงนะครับ ที่ มีจังหวะนะครับ ที่มีจังหวะที่สนุกสนาน แล้วก็มีจังหวะที่สงบด้วยนะครับ ฝึกให้เด็กๆรู้ว่า ในชีวิตจริงนะครับ ก็จะมีช่วงที่สนุกสนาน แล้วก็ช่วงที่สงบเรียบร้อยด้วยนะครับ อ่าและตอนนี้นะครับและตอนนี้บนเวที นี่โอ้โหมีการโบกไม้โบกมือด้วย <laughs> สวยงามมากสวยงามมาก อ่า นานๆนานๆจะเห็นเด็กๆแต่งตัวแบบนี้ทีหนึ่งครับคุณเอ๋ย
ใช่ค่ะครูแก้ว
เราก็จะไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่เนาะปกติเราจะแต่งตัวแบบธรรมะธรรมชาติธรรมดาของเรานะครับ
ใช่ค่ะตามคอนเซปต์ของเราเลย
อ่าตั้งแต่การจัดเวทีแล้วนะครับ <laughs> อ่า
ใช่
เด็กๆพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับเด็กๆพร้อมแล้วครับคุณเอ๋ย
ถ้าอย่างนั้นขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดง เต้นประกอบเพลงนอนผีเสื้อค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้ นาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงหนอนผีเสื้อด้วยค่ะ
โอ้ยลูกใครกันนะน่ารักจังเลย
น่ารักน่าชังจริงๆเลยค่ะครูแก้ว
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะบอกว่าช่วงเวลาที่เด็กๆน่ารักมากที่สุดคือช่วงที่เด็กๆเด็กๆทำอะไร เด็กๆหลับเออ ช่วงเวลาที่เด็กๆหลับจะน่ารักที่สุดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ต่อให้คนนั้นดื้อขนาดไหนก็ตาม <laughs> นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่น่ารักมากๆนะครับคุณพ่อคุณแม่จะรู้ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆอนุบาลหนึ่งนะครับจบ